ลุ้นขึ้นเก้าสุภัสรามาเองถามเกรทวรินทร์ตรงๆ แคปชั่นที่เขียนบอกเราหรือเปล่า มีโมเมนต์ให้แฟนคลับได้เอ๊ะกันอีกแล้วสำหรับพระเอกซุปตาร์อารมณ์ดีเกรทวรินทร์ปัณการ ที่ช่วงนี้ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหน หรือทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นให้ถูกจับตามองไปซะหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโพสต์ล่าสุดที่เจ้าตัวได้แชร์ลงบนอินสตาแกรม @gret_rider10 ขณะเข้าครัวโชว์ฝีมือทำอาหารสไตล์หนุ่มโสดในเมนูอกไก่ แต่ว่าจุดโฟกัสที่หลายคนให้ความสนใจ กลับไม่ใช่แค่อาหารมื้ออร่อย ที่พระเอกหนุ่มตั้งใจอย่างสุดฝีมือ เพราะเมื่อได้อ่านแคปชั่นที่ระบุใต้ภาพ ซึ่งมีใจความว่าอกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนใหม่ ก็ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเจ้าตัวตั้งใจจะส่งไปถึงสาวคนใหม่ที่เพิ่งจะเปลี่ยนมาใช้สถานะโสดหรือเปล่า กระทั่งล่าสุดทางด้านเก้าสุภัสรา ธนชาตินางเอกชื่อดังที่หลายคนต่างก็พากันลุ้น ให้เธอและเกรทวรินทร์ขยับสถานะมาเป็นคนรู้ใจ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอกย้ำความจิ้นขั้นสุดว่าบอกเราหรือเปล่า งานนี้ทำเอาแฟนคลับที่ได้เห็นต่างก็พากันฟินจิกหมอน แถมกดไลค์รัวๆให้กับโมเมนต์นี้ของทั้งคู่อย่างคึกคักกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพ gret_rider10 ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ